เป้าหมายของอัปเดตนี้เลยนะครับ คือมันมีแมวยักษ์อะทุกคนซึ่งจะสามารถสุ่มตามสุ่มตามตู้พวกนี้เฮ้ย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 ผมได้ mythical แล้วตัวหนึ่งทุกคนนี่เฮ้ยเป็นสีทองด้วยทุกคนเป็นสีทองด้วยนะนะลองสุ่มต่อดิ ก่อนที่ผมจะพากลับไปย้อนดูอัปเดตแล้วก็ดูว่าผมได้เงินมายังไงเยอะขนาดนี้เนาะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูก่อนเลยก็ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้าน ก็มางบร้อยล้าน มาเดี๋ยวเราลองดูซิว่าสุ่มจะเป็นยังไงทุกคน อันนี้คืออีเวนต์คริสต์มาสนะ โอ้โห <laughs> มาถึงก็เกลือเลยครับทุกคน ไหนลองเปิดอีกดิ ได้ Legendary ทุกคน ก็พอได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดู stat นะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอลองเปิดไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยทุกคนมันได้แค่นี้หรอเดี๋ยวอ่ะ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 ลองเปิดอีกรอบนึงดิ โอ้โห <laughs> ทุกคน ก็จะสังเกตนะครับว่าตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับมันคืออีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับคล้ายๆกับอีเวนต์ฮาโลวีนที่มีตอนนั้นเว้ยแล้วมันก็จะมีไข่อันเนี้ย ซึ่งเนี่ยเห็นไหมตู้เนี้ยมันมีรางวัลอะไรเยอะมากเลยทุกคนคือมันก็จะเป็นของ Legendary ของอะไรแต่ Legendary พวกนี้ยัง stat ไม่ได้สูงมากนะทุกคนแต่ว่าเป้าหมายของอัปเดตนี้เลยนะครับคือมันมีแมวยักษ์อะทุกคนซึ่งจะสามารถสุ่มตามพวกนี้ได้นั่นเองนะครับสุ่มตามตู้พวกนี้เฮ้ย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 ผมได้ mythical แล้วตัวหนึ่งทุกคนนี่ เฮ้ยเป็นสีทองด้วยทุกคนเป็นสีทองด้วย นะนะลองสุ่มต่อดิ ยังได้ Legendary อยู่ทุกคน แต่ก็นั่นแหละแมวยักษ์นะมันก็น่าจะออกค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับก็เดี๋ยวลองสุ่มกันดูโอเคผมได้ rain <laughs> ได้ Legendary เป็น rainbow มาอีกตัวหนึ่งครับทุกคนขอลองสุ่มไปอีกรอบดิไอ้ Golden Elf โอเคครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงนะ ใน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 สุ่มต่อไปสุ่มต่อไป <laughs> โอ้ยเนาะสุดยอดเลย สุดยอดทุกคนอันนี้คือ game pass ครบแล้วนะทุกคนอ่าโอเคได้ mythical มาอีกตัวแต่อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวธรรมดานะทุกคน อ่านี่ไงทุกคนได้ละโอเค <laughs> ได้ละเราได้ซานต้ามาละตัวหนึ่งแล้วนั่นเองนะทุกคนนี่เลยซานต้าเดี๋ยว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 แป๊บโอเค ก็นี่คือผลลัพธ์จากการสุ่มมาตะกี้นะอันนี้ก็จะเป็น rainbow นะครับตัว Legendary นี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นหมาป่านั่นเองนะครับยี่สิบแปด billion นะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็น Dark Matter ก็น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ billion ประมาณนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับอ่าแล้วก็อันนี้เลยซานต้านะครับซานต้าในตัวธรรมดาอันนี้จะเป็นตัวที่เทพที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ สิบแปดจุดสาม billion นั่นเองแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกวางกวางอันนี้เป็น rainbow สิบเก้า billion ประมาณนี้อาจจะไม่เท่าหมาป่าพวกนี้เนาะแล้วก็หมาป่าพวกนี้ที่มันเป็นตัวธรรมดาเอลฟ์พวกนี้ก็จะประมาณนี้เอลฟ์พวกนี้ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ ซานต้าตัวที่เป็นเอ่อเป็น Dark Matter แล้วนะทุกคน มันจะอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบ บี นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเทพที่สุดในเกมมันประมาณ สามร้อยสิบ บี นะครับ ที่อยู่หลังผมตอนนี้คือตัวที่เทพที่สุดก็ประมาณ สามร้อยสิบ บี ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณนึง แต่ว่าก็อาจจะไม่เยอะมากนะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วอัปเดตนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องการที่จะได้แมวยักษ์นะครับ ซึ่งได้จากตู้สุดท้าย แล้วก็อันนี้ผมลองสุ่มตู้พวกนี้ดูนะ ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่จะสังเกตว่า Angry Bird พวกเนี้ยหกร้อยหกสิบเจ็ด แทบจะเท่า เอ็ม หก เลยทุกคน เอ็ม หก นี่คือแบบเก่ามากแล้วนะทุกคน เป็นรุ่นเก่ามากเลย ก็อ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มอันนี้ให้ดูอีกอันนึงเลย Gingerbread Corgi นะทุกคนก็จะประมาณเนี้ย สี่ร้อย สามร้อย ล้าน ตู้แรกนี่คือ <laughs> สี่สิบ ล้านเลยก็จริงๆแล้วมันไม่ได้หายากมากนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีฟาร์มละเอียดแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันเลยดีกว่าว่ามันฟาร์มยังไง อ๋อ ลืมบอกไปเลย อันนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบ <laughs> กดทีละตัวนะ มันมีปุ่ม equip unequip แล้วอะเมื่อก่อนเราจะต้องแบบว่ามานั่งค่อยๆกดเนี้ย เนี่ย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 เวลาแบบว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงออกอะแต่เดี๋ยวนี้เรากดตรงเนี้ยมันลัดได้เลยนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกดรัวๆได้เลยเห็นไหมเห็นไหม คือโอ้ดีมากๆเลยทุกคน ก็หลักๆเลยนะครับ ตรงนี้มันอาจจะได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มีที่เอเลี่ยนอีกอันนึง ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะได้พอๆกันเลย อันนี้ก็คือเหมือนกดตีไปเรื่อยๆอ่ะเหมาะกับการ auto click นั่นเองนะครับ เพราะว่าในการ auto click เนี่ยถ้าเกิดว่าไปตีกล่องเอเลี่ยนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกล่องมันอาจจะแตกได้ แต่ว่าอันนี้เราก็ auto click แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็นว่า อันนี้ผมก็ให้มันตีไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับกล่องนี้ และสำหรับใครนะครับที่คิดว่าอาจจะยังตีกล่องใหญ่นะไม่แตกแบบทันที <laughs> คือมันต้องแบบว่าตีแล้วแบบตีแล้วปึ้มทีเดียวเลย ถ้าเกิดว่าตีแล้วไม่ระเบิดทันทีนะ ผมแนะนำว่าให้มาตีอันเล็กแทนนะทุกคน อาจจะได้น้อยกว่านี้ อาจจะได้น้อยกว่าเดิมประมาณหารสองอะแต่ว่าก็คือใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันก็คือ auto click แบบนี้แล้วก็ให้มันตีอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตีกล่องนี้นะครับก็อาจจะสบายกว่าไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะได้อาจจะยังไม่เยอะเท่ากล่อง Heaven นะครับ แต่ว่ากล่อง Heaven นั่นน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ auto click อะต้องนั่งกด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 อะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราก็สามารถมาฟาร์มได้เหมือนกันก็จะได้ประมาณ สองแสน กว่าต่อนาทีนะ อันนี้ อันนี้คือคิดตาม rate นะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ตายตัวนะครับทุกคนก็ผมจะได้ประมาณ สอง สามแสน ต่อนาที แล้วก็ในกล่อง Heaven ก็จะได้ประมาณ สามสี่ แสนอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลดล็อก area สุดท้ายอ่ะสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้คือมันจะมีไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้หรอกแต่ว่ามันจะมีบ้าน Gingerbread อะ drop ตาม map ต่างๆนะครับในช่วงแต่ละเวลาเนี่ยใน map เวลาเราเล่นๆไปมันก็จะมี drop นะครับซึ่งเราก็ต้องรอ drop จากนั้นใช้ตัวที่กากที่สุดอะมาตีอะแล้วมันก็จะได้ทีละ สองหมื่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะได้มาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนั่นเองนะซึ่งเราก็สามารถฟาร์มอันนี้ได้เหมือนกันก็เป็นตัวเลือกอีกอันนึงที่น่าสนใจ แต่ว่าก็อาจจะ มีความลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องฟาร์มยากแต่ก็คือผู้เล่นทุกคนอ่ะสามารถฟาร์มได้หมดตั้งแต่ beginner แบบระดับหนึ่งเลยจนถึงตอนนี้ก็สามารถฟาร์มกล่องนี้ได้หมดทุกคนนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ลองหาตีกล่องในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ลองหาดูแล้วกันว่าอันไหนมันคุ้มที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับซึ่งผมว่ามันก็จะประมาณนี้แหละตามนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเอเลี่ยนอ่ะอันนี้ก็ได้ก็ได้แล้วก็ใน Heaven เนาะก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่ที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวผมขอลองขอลองก่อนสมมุติว่าอันเนี้ย ถ้าเอาตัวเทพๆตีอ่ะมันจะไม่ได้เยอะมากนะทุกคนมันก็จะเหมือนได้ห้าแสนแบบทีเดียวเลยอ่ะ จะสังเกตว่านี่สมมุติว่าผมตีอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะได้ <laughs> ทีเดียวเลยสองแสนสามแล้วคือหมดแค่นั้นเลยเออ ก็โอเคนะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าผมสรุปคร่าวๆนะครับตอนนี้เนี่ยซานต้าตัวใหม่ที่มีมาเนี่ยที่เป็น mythical อ่ะผมไปดูในกลุ่มมาแล้วมันจะมีอยู่มันจะได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ บี นะครับทุกคนตัวซานต้าที่เป็น Dark Matter นะทุกคน ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ดีกว่าตัวเก่าที่ผ่านมามากนั่นเองนะครับซึ่งตัวหมาจิ้งจอกเนี่ยมันจะได้ประมาณ สามร้อย บี นะครับซึ่งก็ขึ้นมาประมาณ หกสิบ บี ก็เพื่อนๆก็ลองเลือกเองเลยว่าจะฟาร์ม Tech Coin หรือว่าจะฟาร์มอันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ sleigh เนี่ยผมไม่รู้มันเป็นสเก็ตบอร์ดหรืออะไรแต่เขาบอกว่า coming soon จะมาเร็วๆนี้นั่นเองซึ่งมันเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเอามาให้เป็นอะไรนะทุกคนแต่ภารกิจหลักๆของอัปเดตนี้เลยคือมันจะมีแมวยักษ์อันนี้แหละ ซึ่งแมวยักษ์อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเปิดได้นี่คือโอ้โห ผมบอกเลยว่าโชคดีมากๆเพราะว่าคือเหมือนเราถูกหวยเลยอ่ะมันขายได้ค่อนข้างที่จะราคาดีแล้วนะทุกคนก็แมวยักษ์นี่ก็รอดูต่อไปนะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับจะมีมันจะแบบได้เยอะได้น้อยแค่ไหนแล้วก็ได้ง่ายแค่ไหนแต่ตะกี้ผมโอ้โหตะกี้ผมสุ่มไปประมาณเป็นร้อยล้านก็คิดเอาละกันทุกคนร้อยหกสิบห้าล้านผมได้ซานต้ามาตัวเดียวอ่ะโอ้ก็คือแบบก็เกลือเกินอ่ะทุกคนคืออันนี้นี่ก็ <laughs> คือ game pass ครบแล้วด้วยนะคือถ้าเกิดว่าไม่มี game pass ก็แต่ก็ไม่แน่ไอตัวแมวยักษ์เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรนะก็คือมันก็น่าจะเออคนละคนละเรื่องกับตัว mythical ตัวซานต้าอะไรพวกเนี้ยก็ลองหากันดูลองสุ่มๆกันดูได้นะทุกคนว่าจะเป็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่า <laughs> สุ่มแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะเราเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ